สวัสดีครับ วิเคราะห์เหรียญนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ 3 เหรียญนะครับ ก็จะมี BTC Ethereum แล้วก็ KUB นะครับ เหรียญแรกนะครับ BTC เนาะ ก็หลังจากที่มันทุบลงมาตรงนี้นะครับ ก็ลงมาติด trend line เนาะ ตรงนี้นะครับ มันก็ยังไม่หลุดเห็นไหม แล้วมันก็ pull back กลับไปตรงนี้ พอมันเด้งเสร็จปุ๊บ ติดต้านที่ 21600 นะครับ ซึ่งยังไม่ผ่าน เดี๋ยวก็ต้องมารอลุ้นกันเนาะว่าแท่งนี้จะเป็นเขียวหรือเปล่า ถ้าเขียวก็มีโอกาสทะลุ ตัวนี้ไปนะครับ เป้าต่อไปก็ไปดูที่ 22600 เนาะ แต่กลับกันถ้ามันหลุด trend line นี้ลงมานะครับ ก็ดู 2 เป้านี้ 20700 แล้วก็ 19300 นะครับ Ethereum นะครับ อันนี้ก็ ลงมา test แนวรับพอดีเลย 57,000 นะครับ ตอนนี้ Sto oversold เรียบร้อย RSI เหมือนจะหักหัวขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูวันนี้นะครับ ก็ถ้ามันเด้งตรงนี้ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นที่แนวต้าน 62,600 นะครับ ถ้าผ่านได้ก็ 66762 อันนี้ปัดเศษเอาเองนะครับ ถ้าผ่านไฮนี้ได้ก็ไปเจอ 70,000 นะครับ แต่กลับกันถ้าวันนี้มันหลุดเนาะ ก็มาดูที่ 50,000 เลย นะครับ ครับ อันนี้ก็ ไหลมายาวๆเนาะ หลุดโลมาเรื่อยๆนะครับ ก็ เบื้องต้นเนี่ย Sto oversold RSI ก็ oversold นะครับ แต่ว่ามันหลุดแนวรับ 82 มาแล้ว นะครับ ก็ถ้าเป็นผมอาจจะรอที่ 76 หรือ 77 เลยนะครับ มันอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า เด้งขึ้นเพื่อลงต่อ หรือกลับกันถ้ามันมีแรงเนาะ แล้วมันเด้งทะลุ 82 ไปเนี่ย ก็ไปเจอ 87 นะครับ แล้ว 90 ถ้ายืนเหนือ 90 ได้ก็คล้ายๆอันเดิมเลยครับ รอลุ้นให้มันเบรก 98 เนาะ โอเคครับ 3 เหรียญก็ประมาณนี้ ขอบคุณครับ